นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็ ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ มาเรียนมาสอนในวันนี้นะครับเนื่องจากมีภารกิจ ไปราชการนะครับ ว่าด้วยกิจกรรมของ ห้องเรียนนวัตกรสังคมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาจารย์ ก็ได้อัด คลิป วิดีโอการสอน ไว้นะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าไปอ่านเข้าไปดูเข้าไปศึกษากันนะครับ เรามาดูกันที่ว่าตอน คาบก่อนนะครับที่อาจารย์ให้งาน หรือว่าให้แนวทางในเรื่องของการ ทำ ว่าจะทำเป็นข้อสอบไว้ให้นะครับ ว่า มีโอกาสที่จะนำไปออกเป็นข้อสอบนะครับ จาก โจทย์ข้างต้นนะครับ สมมุติว่า กลุ่มเราเนี่ย เป็น กลุ่มที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวอนามัยนะครับอาชีวอนามัยหรือเรื่องของความปลอดภัยในสถานประกอบการในเรื่องของการ ทำงาน นะครับ ก็เลยปรับโจทย์ให้มัน มีความเหมาะสมนะครับกับ ที่เรา คือ หน้างานเราอาจจะนำไปใช้จริงในอนาคต นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวโจทย์เนี่ยเขาให้มาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่า ตัว สมมุติว่ามีท่อเหล็กเนี่ยหล่นลงมาจากรถบรรทุกเนี่ยครับ ด้วยความเร็วที่ 5 เมตรต่อวินาที โดยทำมุมปรากฏว่าท่อนั้นนะ ร่วงลงมาแล้วทำมุม กับ แนวนอนนะครับแนวพื้นเนี่ยที่ 45 องศานะครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าความเร็วแนวแกนตั้งเนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ และ ขอไข่นะครับ ความเร็วแนวนอนในแนวแกนนอนเนี่ยมีค่าเป็นเท่าใด ก็คือให้หา ความเร็ว ของ ตัวท่อเหล็กที่ตกลงมาจากรถในแนวแกน x ในแนวแกนนอนและแนวแกนตั้งและแนวแกนนอนนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ตัวของรูปนะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณา เป็นรูปนะครับ ถ้าเราดูบริเวณนี้ เราจะเห็นว่า แทนเป็นรูปของเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ ของท่อเหล็กที่ตกลงมานะครับปักลงสู่พื้น ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะปัก ก็จะ เฉียงตกมาสู่พื้นด้านซ้ายมือนะครับ เขาตามข้อกำหนดก็คือมีความเร็วเนี่ยที่ 5 เมตร per sec นะครับ แล้วก็ทำมุม 45 องศา แล้วก็เขียนรูปตามนี้นะครับ คราวนี้ ที่เราเรียนกันมาก่อนหน้า นะครับ เรื่องของการหาองค์ประกอบตามแนวแกนนะครับ เราพบว่า อัตราเร็วของ เจ้าตัวแท่งเหล็กที่ตกลงมาเนี่ยในแนวแกนเนี่ยมันจะมีค่าสัมพันธ์กับค่า ของ ไซน์ธีต้านะครับ ก็คือมุม ถ้าแกนนอนนะครับ ก็คือเป็นการ ปิดมุมไซน์นะครับ แต่คราวนี้มุม 45 องศาเนี่ย ถ้าเราพิจารณานะครับ มันจะพบว่า เราจำเป็นจะต้อง เซต มุม 45 องศา ไปตาม การเปลี่ยนแปลงของเวกเตอร์นะครับ โดยถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ รูปนี้จากรูป มุม 45 องศาก็จะ จริงๆรูปเสื่อมสามเหลี่ยมนี่นะครับ สามเหลี่ยมรูปเนี่ย ตามกฎของสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะสามเหลี่ยมก็มุมภายในก็จะรวมกันได้ทั้งหมด 180 องศานะครับ แต่ เมื่อเราพิจารณาตามแนวแกนนั้นเนี่ยปรากฏว่าแกนนี้มันจะต้องตั้งฉากกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามุมที่ตกลงมาเนี่ย ได้ 45 องศา นะครับ ก็จะรวมกันได้ทั้งหมดเป็น 180 องศาหรือ จาก มุม อันนี้คือแนวแกน นอนนะครับ ส่วนนี้เป็นแนวแกนตั้ง เวกเตอร์ของเราก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มุม 45 องศา มุม นี้กับ มุมนี้ ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นเมื่อเรา นำมาเขียนเป็น ถ้าเขียนความสัมพันธ์นะครับ ด้วย อัตราเร็ว ของ แท่งท่อเหล็กนะครับกับมุมเซตา ตามแนวแกนนอนก็จะได้เป็น ตามนี้นะครับ ก็คือ v นะครับ sin 45 องศานะครับแล้วก็ พอแทนค่าปุ๊บก็จะได้ อัตราแรงลมที่ 5 เมตร per sec นะครับคูณกับ sin 45นะครับจะมีค่าเท่ากับ 0.71 นะครับเมตรต่อวินาที นะครับก็ พอเรานำมาหาค่านะครับก็จะได้ 3.5 เมตรต่อวินาทีนะครับ เช่นเดียวกันนะครับตามแนวดิ่งนะครับตามแนวนี้ ตามแนวดิ่งก็จะได้ v ตามแนวดิ่งก็จะมีค่าเท่ากับ v นะครับ มุมปิดมุม 45 มาฝั่งนี้ นะครับมุมปิดฝั่งนี้ก็คือเป็นอีกฝั่งนี้ก็คือ ปิด เป็นคอส นะครับซีตา ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นเปิด ก็จะเป็นสายนะครับ โดยอ้างอิงจาก มุม นี้นะครับ เมื่อเราเขียนคำตอบของแนวดิ่งก็จะได้เป็น v cos 45 องศานะครับค่า cos 45 องศาก็จะมีค่าเท่ากัน cos กับ sin มีค่าเท่ากันเพราะ ด้านทั้งสองข้างเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะครับ ทั้งแนวแกนดิ่ง และแกน y นะครับ มันก็เลย ได้มาเท่ากับ 3.5 เมตร ต่อวินาทีนะครับ คราวนี้ อันนี้มันเป็นคำตอบที่เฉพาะเจาะจงนะครับเฉพาะมุม 45 เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นๆนะครับเป็นถ้ามันทำมุมเป็นมุมอื่นๆมันก็จะได้ความสัมพันธ์ของ ความสัมพันธ์ของโค้สและไซน์ที่แตกต่างกันตามมุมนะครับ ทั้งหมด นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ เรื่องของเวกเตอร์นะครับหรือก็ ตัวอย่างของเวกเตอร์ ที่เกี่ยวข้องกับปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ก็ เราเน้นเฉพาะเรื่องของการ ที่นำไปศึกษาในเรื่องของการแยกนะครับแยกเวกเตอร์ออกมาให้เป็นเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน นอนและแนวแกนตั้งแนวแกนนอนและแนวแกนดิ่งนะครับ หลักๆก็คือถ้าเรา ทวนซ้ำอีกครั้งนะครับเรื่องของปริมาณทางฟิสิกส์นะครับก็จะประกอบไปด้วย ปริมาณที่เป็นสเกลาร์นะครับแล้วก็จะเป็น ปริมาณที่เป็น ประมาณเวกเตอร์นะครับ ซึ่งการเวกเตอร์ก็ หลักๆเราเน้นไปที่เรื่องของการบวกเวกเตอร์การหาผลรวมการเปลี่ยนแปลงเวกเตอร์นะครับแล้วก็เรื่องของ เวกเตอร์ที่ มีการ แยกกันนะครับแยกทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ก็สำหรับเรื่องปริมาณทางฟิสิกส์เองนะครับ ก็ มีเนื้อหา ดัง ที่กล่าวไว้ในข้างต้นนะครับ ทางนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องของบทต่อไปนะครับบทต่อไปจะกล่าวถึงเรื่องแรงนะครับคราวนี้เรื่องแรงเนี่ย มันเริ่มจะเป็นเรื่องของฟิสิกส์ มากขึ้นนะครับ ก็ ขอให้ติดตามใน คลิปลำดับถัดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อุตส่าห์เข้ามา เรียนนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ